สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับเข้าสู่ Hwanjeab Channel กันอีกเช่นเคยนะคะสำหรับเมนูในวันนี้นะคะเป็นเมนูที่ยาวนานอีกแล้วอ่ะก็คือปลาที่เราได้ไปจับมาจาก ช่องอยู่ไปวันๆนะคะนั่นก็คือปลาสลาดนะคะวันนี้เราจะมาทำเป็นเมนูลาบปลาฉลาดนะคะหรือว่าถ้าเป็นทางภาคอีสานก็จะเป็นปลาตองนะคะนี่เลยปลาที่เราได้มานี่ตัวใหญ่ๆเบิ่มๆขนาดนี้เลย
แต่ไซส์ใหญ่นะ
ใหญ่มากนะคะนี่ อันนี้ก็คือปลาตัวนี้เราขอดเกล็ดแล้วก็เขาเรียกอะไรนะรีดเอาเนื้อข้างในมันมาออกมานะคะ มาไปดู ส่วนผสมที่มันเป็นเนื้อปลาสลัดกันเลยค่ะว่าเรารีดออกมาแล้วเนื้อมันจะเนียนละเอียดแค่ไหนค่ะก่อนที่จะไปดูเนื้อปลาสลัดนะคะเดี๋ยวเรามาดูวัตถุดิบของเรากันเลยค่ะว่ามีอะไรกันบ้างนะคะมาค่ะ วัตถุดิบของเรานะคะนอกจากปลาสลัดแล้วนะคะนี่เลยนะคะก็จะเป็นในส่วนของเครื่องปรุงนะคะอันนี้จะเป็นผงชูรสนะคะ น้ำตาลทราย น้ำปลาข้าวคั่วกระเทียม หอมแขกนะคะแล้วก็ข่าผงปรุงรสพริกป่นน้ำปลาร้านะคะแล้วเราจะใส่ด้วย น้ำมะขามเปียกนิดนึงกับน้ำมะนาวนะคะในส่วนของผักเครื่องเคียงของเราก็จะมีแตงกวานะคะอันนี้เขาเรียกว่าใบผักแพรวนะคะใบมะกรูดซอยนะคะแล้วก็อันนี้จะเป็นผักชีใบเลื่อยต้นผักชีแล้วก็ต้นหอมนะคะเดี๋ยวเราจะซอยใส่ไปด้วยนะคะ นี่ที่ขาดไม่ได้เลยพริกแห้งนะคะเดี๋ยวเราจะไป จี่กับเตาถ่านของเรานะคะ ไปดูเนื้อปลากันเลยนะคะแล้วก็ขั้นตอนต่อไปกันเลยจ้านี่เนื้อปลาของเราที่เราโขกไว้นะทุกคน ที่เราแล่ออกมารีดเนื้อออกมาแล้วนี่เป็นไง
โห
เนื้อ ก็จะมีก้างบ้างเป็นบางส่วนนะคะอันอุ้ย ไหล
อันนี้เราทำลูกชิ้นได้เลยใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะเดี๋ยวเราจะใช้ถุงใหม่นะเดี๋ยวเราขอเอาออกมาทั้งหมดเลยนะทุกคน
ก็ทำหมดเลยไหม
ทั้งหมดเลยเหรอ
<laughs> เยอะไป
มันน่าจะเยอะไปอ่ะ นี่นะคะ
นี่ครับ ที่เราขูดเนื้อปลาออกมาแล้วอุ้ยเนื้อเหมือนอะไรไหม
ใช่ อะไรคะ
เนื้อเหมือนปลากรายเหมือนกันนะ
คล้ายๆกันเพราะว่า ปลาฉลาดกับปลากายมันแตกต่างกันที่ลาย
กับขนาดตัว
ถูกต้อง
ปลากรายจะเป็นปลาที่มีขนาดใหญ่ปลาฉลาดมันจะเป็นปลาที่ไซส์นี้ใหญ่สุดละ
ใช่ค่ะ เสร็จแล้วเดี๋ยวเราจะเอาในส่วนของกระเทียมค่ะหอมแดงไป จี่ในกระทะก่อนนะคะเพื่อให้มันมีกลิ่นความหอมนะคะแล้วเดี๋ยวเรามาโขลกกับเนื้อปลากันค่ะไปเริ่มเลย โขลกในกระทะก่อนค่ะ
โขกในกระทะ
เฮ้ยไม่ใช่ <laughs> จี่ในกระทะ นี่ ห่างหายจากการพูดมายาวนานใส่ไปเลยจ้าเพิ่มความหอม หอมแขกค่ะ ใส่ลงไปเลย ใครจะใช้เป็นหอมแดงก็ได้นะ อันนี้เราก็จะคุลีคุลี ให้มันมีความหอม ของข่าแล้วก็กระเทียมนะคะ นี่
ส่วนข้างล่างก็เอาพริกวาง
อะไรคะ
ข้างล่างก็เอาพริกวางใช่ไหมครับ
ได้ค่ะแต่ว่ากลัวแบบไม่ทันไง เราก็เลยยังไม่วาง อะไรคะโอ้อะไรคะ
โอ้โห ทำลูกชิ้นได้เลยนะ
ใช่ นี่ จี
ใช้เตาถ่านก็ดีอย่างนี้นี่เอง
เพิ่มความหอม ถูกต้อง
มันเหมือนไอ้นี่ปะ
เหมือนอะไรจ๊ะ
คล้ายๆแบบป่นปลาปะถ้าเอามาตำอ่ะใช่ไหมป่นปลา
ฮะ ใช่ใช่ใช่อารมณ์คล้ายๆกันป่นปลา แต่ป่นปลามันจะเป็นน้ำๆนิดนึงใช่ป่ะ
ใช่
แต่อันนี้จะเป็นแบบเหมือนเขาเรียกว่า เป็นปลาแห้ง
แห้ง
โอ้อันนี้เราห่อพริกที่เผาแล้วอ่ะ
ๆใช่
โอ้
หอมเผาคู่พร้อมกันทีเดียวไม่ได้
อืม
ไม่ทัน
หุ้ยหอม
อันนี้นี่คือเนื้อปลาอย่างเดียวเลยเหรอพี่
ใช่ครับขูด
ใช่จ้า
เนี่ยนะ
ออกมาแล้ว
ใช่แล้วเนื้อปลา
กี่ตัวเนี่ยกี่โลเนี่ย
โอ้โห
โอ้อันนี้หลายโลประมาณ6 7 8 โล
10 โอ้
เพราะว่าปลามันเป็นปลาไซส์ใหญ่ด้วย
เหลือ เหลือ2 โล
ใช่
ใช่แล้ว
อันนี้เดี๋ยวเราจะทอดเนี่ยอร่อย
พี่เจี๊ยบทำเมนูอะไรคะเนี่ย
ลาบปลาจ้า
ลาบปลา
ใช่แล้ว
หอมอ่ะ
ลาบปลาตอง
เอาไปกินเดี๋ยวเราพอเราโขกแล้วก็เราจะมาเป็นลาบสุกนะ
หอม อืม
ปลาพวกนี้เขาไม่กินลาบดิบกันครับ
ใช่แล้วจ้ะ
ปลาน้ำจืด
ใส่ถุงนะคะไปกินที่ไร่
ใส่ถุงไปกินที่ไร่
ห่อ
กำลังจะบอกเลยว่าถ้าเยอะขนาดเดี๋ยวทำหมดเนี่ยเราแบ่งให้น้องไปกินที่ไร่
ห่อ เออห่อ อืม
อันนี้
ห่อแบบแยกน้ำ
อ๋อ
อ๋อไม่มีน้ำค่ะเป็นลาบแห้งค่ะ <laughs> ใช่จ้ะ
อ๋อเหรอเออ
อันนี้เนื้อฟูมากเลยนะ
ถ้าเป็นน้ำอ่ะมันจะเขาเรียกประมาณแบบว่าป่นปลา
ใช่
อืม
อ๋อ
นี่ คั่ว
อ้าวอยู่ว่างๆช่วยกันโบกทีนะลูก
โอ้
อืม
อ๋อ
ถ้าจะเยอะขนาดนี้เดี๋ยวขอ
โบกแมลงวัน
ใส่เอาหนู โคเลโคเลให้หน่อยจ้าเดี๋ยวเราจะใส่ข่าเพิ่มนะเพิ่มความหอม
ใส่เครื่องเพิ่ม
เพราะว่าเราจะทำทั้งหมดเพราะว่ากลัวเครื่องมันน้อย เครื่องมันน้อยไปจ้า
นี่ทำเยอะขนาดนี้นี่เยอะมากเลยนะ
ใช่ ก็เดี๋ยวเราดูปริมาณอีกทีหนึ่ง
อ่ะฮะ
มาค่ะถึงขั้นตอนการโขลกแล้วนะคะนี่เราคั่ว พอหอมๆนะทุกคน่แล้วก็ใส่ไปเลย
นี พอเครื่องเราหอมแล้วเราก็ใส่
ได้จ้า เดี๋ยวเราน้ำรอไว้ก่อนนะ นี่เราก็โขลกเลยจ้า
<coughs>
นี่
กับขอบที่นั่งน่ะ เมื่อไรจะแหลกคะ <laughs>
โขลกพอหยาบๆนะคะแล้วเดี๋ยวเอาเนื้อปลาลงไป
โขลกเครื่องให้พอหยาบ
นี่
โอ้
เครื่องมันกำลังนิ่มๆเลยเพราะว่ามันร้อน ต้องขอโทษเรื่องแมลงวันนะคะ
มันเป็นเรื่องปกติครับ ถ้าไม่มีแมลงวันนี่แสดงว่าบ้านเรามีสารเคมี
<laughs> ใช่ไหม
นี่เราโขลกไป
นี่แล้วเดี๋ยวเราจะใส่เนื้อปลาลงไปเลยจ้ะ เดี๋ยวตอนใส่เนื้อปลาต้องลงไปอยู่กับพื้นนะคะเพราะว่ามันเหนียวมาก มันหนืด
อุ้ยหอม
หอมไหม
หอมเครื่องขึ้นมาเลยอ่ะ
เครื่อง ใช่ เพราะว่าเครื่องที่แบบเราเอาไปโคเลกับไฟหรือว่าไปจี่ไปคั่วก่อนอ่ะมันจะหอม
หอมขึ้นมาเลยอ่ะ
ปลาฉลาดนี่อ้วน
อ้วน
เสร็จแล้วเดี๋ยวเราจะใส่เนื้อปลาลงไปจ้า เนื้อปลาของเรานะคะ
โหเนื้อเนียนมากเลยอ่ะ
นี่
นี่น่าทำลูกชิ้นมากนะ
ใช่เดี๋ยว
หรือไม่ก็ทำทอดมัน โอ้โห
โอ้โห หมดไหมเนี่ย
ไม่หมดหรอก น่าจะได้ครึ่งเดียวแหละ
ใช่ไฟแดงไฟเริ่มแดงนี่
จริงแล้วไม่ต้องโขลกก็ได้นะเนี่ยเพราะว่ามันเหนียวอยู่แล้ว
ดูหน้าตาของ
มันเหนียวมากเลยเราจะโขลกให้มันเหนียวอีกทำไมมันเหนียวอยู่แล้วนะเนี่ย
มันเหนียวเพราะว่าเราแช่ฟิตมาไง
ใช่แล้วเราจะโขลกให้มันเหนียวอีกเหรอ
โขกคลุกให้มันโคเลยกับเครื่องไงคุณ โหปากคกมอมมาก
มิว
ต้องการแล้วเอาทัพพีออก
โห มันโขลกไม่ได้เลยเพราะว่ามันเหนียวแล้ว
เดี๋ยวไปดูขั้นตอนต่อไปเลยนะคะไปดูขั้นตอนการคั่วเลยทีเดียวเลยค่ะ
มาค่ะปรุงรสนะคะผงนัวค่ะผงนัวก็คือตามความชอบนะคะพี่เจี๊ยบใส่ไป1ช้อนโต๊ะนะทุกคนน้ำปลาร้าค่ะ2ช้อนโต๊ะรสชาติก็ตามความชอบของเรานะคะ พริกป่นนะจ๊ะ1ช้อนโต๊ะก่อนพอประมาณแล้วก็โคเลก่อนนะคะข้าวคั่วยังไม่ใส่นะทุกคน มันใช้สากตำไม่ได้อะเพราะว่ามันหนืดมากเลยอะ นี่ อุ้ยพอใส่อันนี้ไปคุณดูดิมันจับเป็นก้อนอะ พอเราปรุง
เดี๋ยวเวลารวนมันจะเป็นก้อนไหมครับ
เห็นปะ เป็นก้อนซุยๆเหมือนหมูสับอะเหมือนเรารวนหมู
ไม่น่าจะใช่นะ อันนี้ขอไปล้างก่อนนะ
ได้ค่ะ
โอเคครับ
นี่เราก็ปรุงก็คือรสชาติก็ปรุงตามความชอบนะทุกคนอันนี้เดี๋ยวขอ ปรุงพอประมาณก่อนแล้วเดี๋ยวเราไปคั่วในกระทะให้มันสุกแล้วมาชิมรสกันนะคะ น้ำปลาเดี๋ยวเราก็ไปปรุงข้างนอก ข้าวคั่วค่ะ ข้าวคั่วนะคะใส่ลงไปเลย2ช้อนโต๊ะ เหนืดนิดนึงนะทุกคน โอเคประมาณหนึ่งนะคะอันนี้คลุกพอประมาณนะเดี๋ยวเราไปคั่วแล้วก็ปรุงในกระทะอีกทีหนึ่งนะคะตอนที่เราคั่วสุกนะคะ ไปค่ะไปดูตอนคั่วในกระทะกันเลยจ้าเราจะใส่น้ำมันไปนิดนึงนะคะ พอประมาณ
เพื่อ
ก็คั่วเพื่อให้ตัวอันนี้มันสุก
อ๋อเดี๋ยวติดกระทะ
ใช่ นะคะ แล้วก็ไปชิมรสปรุงรสกันได้ยังคะ
ร้อนแล้ว
ร้อนแล้วใส่เลยจ้าน้ำมันนะคะ แล้วก็ตักปลาใส่ลงไปเลย นี่
โอ้เหมือนทอดเลย
ใช่ไหมอารมณ์ประมาณทอดมันอ่ะ
ใช่
ถ้าใส่พริกแกงนี่ทอดมันเลยอะ
ใช่
ใช่ไหม มันหอมอ่ะ นี่ก็เหมือนจะมีพริกแกงแล้วนะเพราะมีข้าวคั่วแล้ว
อ่ะโน
คั่วเลยลูก นี่เหมือนทอด เราระวังมันกระเด็น ถ้าเราไม่นี่มันจะติดกระทะใช่ป่ะ
ใช่จ้า
ติดแล้วนะ
แล้วเดี๋ยวเราค่อยเอาน้ำหยอดๆลงไปได้ ไฟถ่านรุ่นนี้ไม่ดีเลยอ่ะ
อยากดีไหมเดี๋ยวจะจัดให้โธ่
ไม่
หยิบมาแล้วโบเวอร์ใช้ไปแล้ว
หยิบไปแล้ว
ว้าย ไป
ไอ้
ไม่เป็นไรลูก
ไปตะกบ
ทำอะไรอ่ะ
ไม่เห็นเลย ทั้ง
เหมือนเล่นอะไรอยู่ก็ไม่รู้อ่ะ
เหมือนปั้น
ระหว่างนี้เดี๋ยวพี่เจี๊ยบ
แล้วใช้อะไรอ่ะ
ใช้อะไรเหรอ
มันไม่ใช้ตะหลิว
อ๋อมันเป็นอันนี้ไงพี่ไม่ได้เอาตะหลิวมา
มันเป็นสูตรการลาบมันใช้ตะหลิวมันไม่อร่อย การลาบมันจะต้องใช้เป็นทัพพี
เดี๋ยวให้มันสุกสักเล็กน้อยนะเดี๋ยวเราก็ปรุงเพิ่ม
ทำไมมันเป็นชิ้นอย่างเงี้ย
อ๋อโอเค
นี่ตอนนี้เดี๋ยวพี่เจี๊ยบขอหั่นซอยต้นหอมก่อนนะ
อันนี้พอสุกก็เดี๋ยวเราไปปรุงเพิ่ม
ใช่เนี่ยปรุงในกระทะเลย
เอาน้ำใส่ไหม
ใส่นี่
ใส่น้ำนิดนึง
ทำไมมันไม่เหมือนเนื้อปลาเหมือนเนื้อหมูอ่ะ
เพราะว่ามัน
เหมือนหมูเด้งเออ
มันเด้งมันเด้ง
เพราะว่ามันฟิตเราฟิตแข็งไง
เฮ้ยไอ้นี่ไงเหมือน ลูกชิ้นปลากาย
นี่แหละ
ใช่ถ้าเอาปั้นๆไปลวกในน้ำอ่ะใช่
ใช่ป้ามันจะเป็นแบบ
เหมือน
แล้วลูกชิ้นปลากาย
อุดกระทะได้อุดกระทะได้ เฮ้ยบอกเลยว่าอร่อยแน่นอนเพราะว่าเนื้อปลามัน สดเนื้อปลามันเด้ง
ปลาความเค็มพริกป่น
เอาอะไรลูกบิวอยากปรุงอะไรคะ
ใส่น้ำมะขามเปียกเหรอ
ใส่มา
ใช่เปรี้ยวนะมะขามเปียกนิดนึงแล้วก็ใส่เป็นน้ำมะนาว
มะขามเปียก หั่นซอยมะนาวอุ้ยเปรี้ยวตายห่าเลยซอยมะนาว
ปรุงไปก่อนนะ
บิวซอยมะนาวลูก เอามะนาวใช่ไหมครับ
กระทะเล็กไปนิดนึง ปรุงทุกรสเลยจ้า
ได้แล้วลูก เป็นไงคะ มะนาวกี่ลูก
มะนาวสัก นิดนึงก่อน อุ้ยเนื้อนี่คือแบบหยิบแบบเต็มคำมากอ่ะ
คือตอนนี้หอมมาก
หอมไหม
หอม บอกได้คำเดียวว่า หิ้วเข่าหิ้วเข่า ผักชีใบเลื่อยเราใส่เยอะๆเราจะหอมมากเลยนะครับทุกคน เป็นไง ไม่เปรี้ยวไม่เค็ม
ปรุงเอา
ไม่เผ็ด
ปรุงเพิ่ม
ไม่หวานไม่อร่อย
อืม
นี่คือ
อร่อยนะ
อร่อยไหม
อร่อย
ที่จริงของเขาอะเหมือนเขาปรุงในโคกอะให้มันแบบพร้อมเลยแล้วก็มาคั่วแบบ
เบนมาชิมดิ อร่อยแต่ยังไม่เผ็ด
นิดนึง
ใส่พริกเพิ่ม
ใส่พริกเพิ่ม
อร่อยนะ
แล้วก็เดี๋ยวเราจะไปเด็ดลูกโดดข้างบ้าน
ต้องรู้จักก่อนนี้
ลาบมันต้องจัดๆหน่อย
นี่
มา
เคยดูแต่น้องเบ้นปรุงใช่ไหมวันนี้มาดูน้องบิว
เอามะนาวเพิ่มอีกนิด
น้องบิวปรุง
เปรี้ยวแล้วนะ
เปรี้ยวแล้วเหรอ
ใช่เปรี้ยวเลย
อีกสักหน่อยไหมเปรี้ยวอีกสักหน่อยไหม
อีกสัก
เดี๋ยวพอเย็นแล้วมันจะดึงความเปรี้ยวออกมาหรือเปล่า
เอา ความเค็มมียังความเค็ม ผงนัวใส่ไปอีกใส่หมด
อันนั้นน้ำตาลจ้าปรุงมาหมดแล้วจ้าในต้องไปเรียนครบ
โอ้น้ำปลาร้าใส่เพิ่ม โอ้ยน่ากินอ่ะ
น่ากินไหม
น่ารับทานมาก
วิข้าวคั่วใส่ได้อีกนะพี่ว่า
ข้าวคั่ว
ข้าวคั่วอยู่ไหนอ่ะ
ข้าวคั่วอยู่นู่นเดี๋ยว
ในกระปุกเลยกระปุก
เบนหยิบข้าวคั่วหน่อย
กระปุกสีขาวจ้า
เข้าครัวเข้าครัว
อ่า
นี่แหละมันจะได้รสชาติลาบ
ใช่หอมหอมหอม จะซอย ที่อะไรนะหอมแดงหอมแขก
ผักแพรวด้วย
เพิ่มไปด้วยก็ได้นะคะ นี่เดี๋ยวพอรสชาติได้ที่แล้วเดี๋ยวเราจะ ใส่ผักลงไป นี่จะหอมนะพอใส่มะนาวใส่มะขามเปียกกันเข้าไปอ่ะ รสชาติแบบได้เลยอ่ะ
อร่อย
อร่อยแล้วใช่ปะ ใส่ผักแล้วเราก็จะยกลง
ใส่หอมซอยไปเลยนะครับอ่ะยกไหน
ดูมันแบบพริก
วิวเก็บอะไรอ่ะ
พริกลูกโดดไง
นี่หอม
นี่
เพิ่ม
ตอนนี้เราก็ยกออกจาก ไฟนิดนึงเพราะว่า
แล้วก็
เอาแค่ความอุ่น
ผักชีไปเรื่อย
จ้าใส่ลงไปเลยจ้า อุ๊ยน่ากินอ่ะ
อ๋อ ต้นหอมผักชี
ต้นหอมใส่ลงไปเลยจ้า
ต้นหอมโอ้ยทำไมหอมขนาดนี้พอใส่แล้ว
หอมไหม
พอใส่เครื่องครบๆโอ้มากเลยนะครับทุกคน
หอม ผักชีนิดนึง
หอมมากเลยนะครับ
แล้วก็ใบมะกรูดซอยนิดนึง
ผักชีด้วยไหม
ผักชีด้วยค่ะ น่ากินมาก
โอ้ยหอมอ่ะ รสชาติน่าจะ
ดีมากนะคะ
เสร็จแล้วยังครับ
เสร็จแล้วค่ะ
นี่
นี่
โอ้โหทำไมมันเหมือนลาบหมูก็เหมือนนะ
ใช่เพราะเนื้อมันซุยมันฟูเหมือนหมูมาก ดูดิ
ลาบปลากรายเหรอ
ลาบปลาสลัด
อ๋อลาบปลาฉลาดใช่ใช่ใช่
เสร็จแล้วค่ะทุกคนไปเดี๋ยวไปให้ทุกคนในบ้านชิมกันจ้า
ลาบปลา
ลาบปลา สลัด น่ากินอ่ะ
หอม
ใช่ไปค่ะ มีกองสำราญดิงจาอยู่นะคะไปให้เขาชิมเลยไป
อุ้ยไปทำอะไรเป็นกองเนี้ย
ทำอะไรก็ไม่ได้
มีกองฟอนของพี่สำราญอยู่
เฮ้ย
เอ้ย ทำมาให้
เชิญซิมให้ไป
โอ้ย
นี่
ทำไมไม่เป็นหน้าตาไม่เหมือนปลาเลยอ่ะ
เอา
เพราะมันเนื้อมันฟูไงว่าโอ้โหเป็นไงคะรสชาติ
ลาบปลาฉลาด
เหมือนไก่เลยอ่ะ
อ่าฮะ
แต่มันเด้ง
แต่เนี้ย
ปลาอะไรนะ
ไม่มีส่วนผสมของแป้งนะปลาสลัด
ปลาฉลาด
เอาเหรอแล้วบอกปลาตอง
ใช่คล้ายๆปลากายอ่ะ
เหมือน
ก็
เหมือนไก่เลย
ชื่อถ้าเป็นทางภาคอีสานอ่ะเขาจะเรียกเป็นปลาตอง
ไม่ใช่ผมรู้มาจริงอ่ะ
เหรอ
อยู่ภูเก็ตปลาตองอ่ะ
ปลาอ๋อปลาสันปลาตองนะคะ
ปัดใช่
อันนั้นมันปลา
ที่อยู่อำเภอ
โดนซูซูมิด้วย
ใช่สึนามินะคะ
ซูซูมิอะไรวะ
แต่ถ้าสันปลาเกี๊ยะ
นี่ ลองชิมดู
เหมือนไก่เลยพี่เจี๊ยบหลอกหลอก
เออเนื้อเหมือนไก่ แม่งเนื้อเหมือนเนื้อไก่อ่ะ
ถ้าไม่เห็นตอนทีแรกอ่ะทุกคนอาจจะคิดว่าเป็นไก่จริงๆก็ได้
ใช่ มันไก่อะชัดเลยอ่ะ
เป็นไงครับ
เอ๊ะก็เหมือนไก่ด้วย
จริง
เนื้อมันฟูไงเนื้อมันฟู
ไก่เลยอ่ะ โอ้จริง
เด้งไหมเด้ง
เหมือนไก่เลย
เนี่ยไปทำเป็นทอดมันอะได้เลยอะ
เนาะใส่แป้งหน่อยตีเนาะตีฟูเนาะ
ใช่ อันนี้ไม่ต้องใส่แป้งแล้วอ่ะเพราะมันฟู
พี่บอกปลาเก่าหรืออะไร
ปลานานแล้ว
แต่มันยังได้อยู่เลยนะ
เพราะว่ามันต้องฟิตต้องพอเราได้ความสดจากตัวปลามาแล้วอ่ะเราต้องฟิตแข็งเลย
อืม
แล้วมันจะทำให้ปลาสด
ใช่
มันสดอยู่นะ
ใช่
ถึงไว้นานแล้วก็ยังสดอยู่
ไอ้ โหต้องเรียกต้องเรียนเชิญไอ้มาซิมไหม
หลัง
ชิมให้หน่อยจ้า
หลังบ้านมีตังค์เว้ย
เรียกก็ไม่ค่อยมา
ตีฝ้าขึ้นหน้าเลยเว้ย
เฮ้ยตีบ้านกันได้เหรอ
เริ่มตีฝ้าแล้วเว้ย
ไอ้ว่าหนูลอง
กันความร้อน
เป็นนานแล้ว
ชิมจ้ะ นี่
อืมเพราะทำไมมันเป็นแบบชิ้นๆเหมือนไก่
เป็นไง
ตัวลองดิเหมือนไก่เลย
เพราะว่าตอนรวนน่ะเราลวนช้าไปนิดนึงต้อง
เหมือนอกไก่เลยอ่ะ
ใช่
รวนให้เร็วแล้วเนื้อมันจะแบบละเอียด
อืม
อันนี้มันเริ่มสุกเป็นชิ้นแล้วไง
ไปจิ้มมาเขาดิ
ใช่จ้า
เหมือนลูกชิ้นปลาเลยอะ
เห็นไหม
แต่มันไม่มีแป้ง
ใช่
อ่ะฮะ
ปลาแท้เนื้อปลาอย่างเดียวไม่มีผสมแป้งเลย
ปลาแท้เนื้อปลาล้วนๆเลยอ่ะ
ดีมากเลย
เฮ้ยไม่เชิญเขาเขาไม่ออกช่องกันเนี่ย
อัดสามอัดสามอัดสาม
ใช่
ไม่เชิญเขาเขาไม่มานะ
อัดสาม
เขาเชิญแล้วเขาไม่มา
เดี๋ยวนี้เขายิงอ่ะยิงอ่ะ
ยิงมาก
ยิง
เดี๋ยวนี้
เอาพัง
อร่อย
อะไรไหม
อร่อยจริง
นี่
อืม
อร่อยจริง
แบ่งไปให้น้องไว้ไปกินที่ไรแล้วด้วย
เออในกระทะเอาไปเลย
ใช่
แซ่บมาก
ไปปรุงความแซ่บเพิ่ม
อะไรนะแซ่บเหรอ
อืมอร่อยแล้ว
ชิมไอ้
นี่อะไร
ใหญ่ๆดิคำใหญ่
นี่อะไรนะไอ้ลาบไก่เหรอ
ลาบปลาตอง
ลาบปลาตอง
เอาเหรอ
ลาบป่าตอง
สีมันไก่
ดีเหมือนจริง
เป็นไง
เหงื่อแม่งไหลตามขา
นี่คือ
ปลากี่ตัวเนี่ยพี่มาเยอะยัง
โอ้
เออ
หลายกิโลเลยอ่ะ 4-5 โลเพราะว่าต้องขูดเอาเนื้อมามันก็จะเหลือนิดนึง
โอ้ เยอะมากเลยอ่ะ
ใช่
อร่อยกว่าไก่มันหนึบๆอ่ะ
มันหนึบกว่า
อืม
เพราะไก่อ่ะพออันนี้มันจะเนื้อมันออกจากแข็งๆนิดนึงแต่เนื้อมันฟู
เออไก่มันแข็งอันนี้มันไม่แข็ง
ใช่แล้วจ้า
ทำเป็นหรือเปล่าแบบเนี้ยฝีมือดีๆเงี้ยทำเป็นหรือเปล่า
เออ
กับแกมทะเลไม่เอาดีไม่ทำ
ฮะ ฮะ
ไม่ทำ
เดี๋ยวนี้หลังๆเริ่มสกปรกนะ
ต้องกินแล้วท้องเสีย
ช่องมึงอะ
กินแล้วท้องเสียไม่เอา
เมื่อกี้เข้าน้ำไปนะ
น่ะเห็นไหม
น้ำแข็งใส่พี่อ่ะ
น้ำแข็งใส่นะ
เออ
ไปดูได้นะน้ำแข็งใส่ของพี่จำรานนะคะกว่าจะได้
น้ำแข็ง น้ำแข็งใสใสใสมาดำเฉยเลย
โอ้ต้อง ไม่รู้จำขี้มือนี่ทำอะไร
อา จจะมองว่ามันเป็นเรื่องตลก
แต่มันคือเรื่องจริง
เรื่องจริง
ได้
ก็เข้าน้ำไปแล้วจริงๆอ่ะเมื่อกี้
โอเคสำหรับ EP นี้ก็ฝากไว้ด้วยนะคะกับลาบปลาสลัดนะคะหรือว่าลาบปลาตองนะคะฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ช่อง Hwan jeab Channel ด้วยนะคะฝากเป็นกำลังใจให้พี่เจี๊ยบด้วยจะได้มีเมนูอร่อยๆมานำเสนอนะคะสำหรับ EP นี้กล่าวคำว่าสวัสดีค่ะเจอกันใหม่ EP หน้ามาดูว่าเราจะทำเมนูอะไรกันต่อนะบ๊ายบาย
อร่อย ใส่ถุงให้ด้วยนะ
ใส่ถุงใส่ถุง
ใส่ถุงอีกแล้ว
ใช่ใช่อร่อยอร่อย
ไปค่ะคุณชิมไหม ชิมไหม
กินแล้ว
ตัวดู
อร่อยอร่อย
เดี๋ยวกินข้าวแล้ว
รถโดนฝนดิน
ไปค่ะ ไปค่ะนี่น้องบิว
กองช่วย
ผู้ช่วยเพราะว่าหิวข้าวนี่มาเลย
อันนี้อร่อยนะ
มา
โหหลังบ้านนะถ่าย
ใช่
ไอ้กองนู้นทำอะไรกินไม่เคยได้เลยไม่ได้กินเลย
เฮ้ยคุณจะไปว่าเขา คุณจะไปว่านี่ดูข้าวดู
เฮ้ยคุณระวังนั้นนี้เลย
อะไรคะ ไปตักข้าวใช่ไหม
ใช่
อ่ะ ไป
เฮ้ยในกระทะนั่นน่ะแล้วออนตักไว้ยัง
นี่ เป็นไงหนู แต่พริกตอนพริกอะมันต้องคั่วแล้วก็ทอด
ต้องคั่วให้กรอบเลยนะ
ใช่อันนี้ย่างรีบด้วยแหละ
อร่อยเลย
ต้องกินกับลูกโดดนี่ไงลูกโดดเธอเนี่ย เป็นไงรสชาติ
เนื้อปลามันแบบเด้งมาก
เนาะ เนื้อแบบเด้งๆเลยอ่ะเพราะว่า
เนื้อมันเด้งนะ
เด้ง
ใช่นะออน
เหมือนเนื้อไก่เลย
มีแต่คนบอกว่าเหมือนเนื้อไก่มาก
แต่ว่ามันจะมีความไอ้นี่กว่าเนื้อไก่เนื้อไก่มันจะแบบว่า
แข็งๆใช่
ฝืดๆใช่
เนื้อไก่มันจะแบบแห้งๆแข็งๆ
อันนี้มันจะแบบว่า
อันนี้มันนุ่มๆ
นุ่มๆเด้ง
ถูกต้องแล้วนะคะ เนื้อปลา นี่ โห
ๆอืม
ข้าวแต่ละคำ ตาต้องปิดด้วยนะ คือดีอ่ะ
อร่อย
เธออย่าลืมตักกลับบ้านด้วยนะ
กินกับข้าวแล้วอร่อย
ไม่ใช่กลับบ้านดิ
จะเอาไปไล่ก็ตักไปด้วยนะหมดนะ
ตักไป คืนนี้ แล้วเดี๋ยวตักไว้ให้แม่ในกระทะตักไว้ให้แม่กับพ่อ
สักหน่อย
ถ้วยหนึ่ง แม่จะได้กินข้าวเย็นด้วย
ซื้อกินน่าจะหลายบาทน่าดู
โอ้ยปลามันแพงอ่ะมันทำกินยาก
ใช่ ปลาตัวนี้แพงมาก
แล้วนี่เป็นเนื้อปลาล้วนด้วย
นี่ไม่มีมันไม่มีแป้งผสม
ถูก เดี๋ยวอีพีหน้ามาดูทำทอดมันดีกว่า
ใช่ครับ
ทอดมันปลาสลัดใช่ไหมคุณ
อือหือ อือหือ
เป็นไง
กินกับข้าวอร่อยมาก
ใช่ไหม มันเมนูที่เหมาะกินกับข้าวมาก
อร่อยมากครับ
ไปค่ะ โอเคค่ะ เจอกันใหม่ EP หน้านะคะ EP นี้ไปแล้วจ้า บ๊ายบาย ไปลองทำกินดูนะคะ